สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีในการที่จะสร้าง passive income กันนะครับ มีหลายคำถามนะครับเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับว่าวิธีในการที่จะทำ passive income นะครับณปัจจุบันเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะ บอกรายละเอียดนะครับ ขั้นตอนสำคัญนะครับที่ประกอบกันแล้วเป็นองค์ประกอบในการขับเคลื่อนระบบที่จะสร้างตัว passive income ขึ้นมาได้นะครับ passive income เนี่ยนะครับหลายๆ คนต้องการที่จะ มี ตัวรายได้ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดการ ทุ่นแรงในการที่จะทำให้ไปทำสิ่งต่างๆนะครับ ได้มากยิ่งขึ้น และก็สามารถที่จะ ลด เวลานะครับในการที่จะทุ่มเทเข้าไปในเนื้องานอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราจำเป็นต้องรู้เลยนะครับ ว่าศาสตร์วิชาตัวนี้ในยุคนี้นะครับ แล้วก็มีระบบ AI มีดิจิตอล tool ต่างๆนะครับ เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเนี่ยเราจะปรับประยุกต์ยังไงทำให้เกิดตัว passive income ขึ้นมาจริงๆนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่กด subscribe นะครับ กดติดตามไว้นะครับ ช่องนี้จะ ถ่ายทอดนะครับองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างรายได้ผ่านระบบออนไลน์นะครับ และก็วิธีการเทคโนโลยีต่างๆ ที่อัปเดตล่าสุดเข้ามาให้ท่านได้สามารถที่จะทำรายได้ ได้อย่าง เข้ามานะครับต่อเนื่องหลายเส้นทางนะครับแบบอัตโนมัตินะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าในการที่จะสร้างรายได้แบบ passive income ออนไลน์นะครับ มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับเขาจะเท้าความนิดนึงเกี่ยวกับการทำงานนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราติดยึดกับการทำงานไปเช้าเย็นกลับนะครับ ไปที่ทำงานเนี่ย เป็นการทำงานแบบเก่านะครับ ตอนเช้าก็ต้องรีบไปทำงานแหละนะครับ ไปตอกบัตรเข้างานนะครับ แล้วก็ทำงานตั้งแต่8โมงเช้าไปถึงตอนเย็นเลย5โมงเย็นนะครับ หรือบางคนอาจจะไปถึง1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มแล้วแต่นะครับ เนื้องานที่ถูก assign แล้วก็ภาระหน้าที่นะครับ ซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ ตรงนั้นก็จะได้รับเงินเดือนนะครับ เป็นรายเดือน แล้วก็รายได้ตรงนั้นเนี่ยก็จะ เป็นรายได้นะครับ ที่เราทุ่มเททำงานในเดือนนั้นๆนะครับ หากท่าน ไม่ไปทำงานหรือไม่ active ตรงนั้นนะครับ รายได้มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในหมวดของ active income อยู่เราต้องทุ่มเทนะครับ ทั้งเวลาและก็ แรงกายของท่านในการที่จะทำเงินออกมา ให้เกิดผลลัพธ์รายเดือนขึ้นมานะครับ และผลลัพธ์ตัวนี้นะครับ หากท่านหยุดนะครับ ผลลัพธ์มันก็จะหยุดด้วยนะครับ นี่ก็คือตัว active income แบบเก่านะครับ คราวนี้ คนก็พยายามที่จะหาวิธีการนะครับ เรื่อยมานะครับ ในการที่ทำให้เกิดรายได้แบบต่อเนื่องมีไหมนะครับ แล้วทำให้เขาเนี่ยมีเวลามากยิ่งขึ้น ไปทำอย่างอื่นได้มากยิ่งขึ้น มีอิสระมากยิ่งขึ้นนะครับ คนต้องการตรงนี้เยอะมากนะครับ แต่เพียงความรู้ในอดีตนะครับ บางครั้งเทคโนโลยีมันไม่ผสมผสานแล้วก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่าง ปัจจุบันนะครับ เลยทำให้ตัว passive income นะครับในอดีตนะครับ เป็นที่พูดกันเยอะ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะ implement ออกมาจริง ๆ ได้อย่างสมบูรณ์ขึ้นนะครับ เทียบกับปัจจุบันนะครับ เรามีทั้งระบบ AI นะครับเข้ามา advance มากยิ่งขึ้นนะครับ เทคโนโลยีของระบบออนไลน์นะครับ สามารถที่จะไปทำงานที่ไหนก็ได้นะครับ ผ่านระบบ High Speed Internet ที่เราเชื่อมต่อนะครับ มันสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ทั้งภาพและเสียงการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ เร็วมากยิ่งขึ้น นั่นก็หมายความว่าศักยภาพเนี่ยท่านสามารถทำงานที่ไหนตรงจุดไหนของโลกก็ได้ หากเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเอื้ออำนวยในการที่จะทำให้เกิด passive income มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะให้เห็นภาพนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดสำคัญว่าหลาย ๆ คนเนี่ยสงสัยว่าแล้วทำยังไงให้เกิด passive income ขึ้นมานะครับ วิธีการนะครับ ท่านจำเป็นต้องสร้างระบบ System ขึ้นมานะครับ อยู่ๆกระโดดขึ้นไปขายของออนไลน์อย่างเดียวนั่นยังเป็น Active อยู่นะครับ ท่านไปไลฟ์สดขายของนั่นก็ยังเป็น Active อยู่ หากท่านหยุดไลฟ์เมื่อไหร่รายได้ก็จะหยุดทันทีนะครับ ท่านต้องสร้างระบบขึ้นมาแล้วให้ระบบนะครับมัน auto run เห็นไหมครับ นี่คือวิธีที่ถูกต้องในการที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์คือ passive income ขึ้นมา เดี๋ยวโค้ชจะบอกองค์ประกอบนะครับ ในการที่จะสร้างระบบขึ้นมาทำยังไงนะครับ system ตัวนี้นะครับเหมือนนึกภาพเป็น โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ หากท่านเห็นกระบวนการในการนำวัตถุดิบเข้ามานะครับ ผ่านสายพานลำเลียงนะครับ ผ่านไปยังตัวแผนกต่างๆ ในการประกอบอุปกรณ์ ให้เกิดผลลัพธ์เป็นชิ้นงานขึ้นมานะครับ มันก็ต้องอาศัยแต่ละ องค์ประกอบ แต่ละหน่วยแต่ละแผนกถูกไหมครับ เข้ามาเพื่อจะให้เกิดผลลัพธ์ชิ้นงานขึ้นมา ลักษณะ system คล้ายๆกัน แต่มันจะอยู่ในระบบออนไลน์โอเคนะครับ สามองค์ประกอบหลักๆนะครับ ท่านโฟกัสไปได้เลย เริ่มจากท่านเพียงคนเดียวได้เลยนะครับ จะเป็นผลลัพธ์นะครับ ทำให้เกิด passive income ขึ้นมานะครับสามองค์ประกอบดังนี้นะครับ องค์ประกอบที่1นะครับ ท่านต้องสร้าง digital product ขึ้นมานะครับ digital product ตัวนี้นะครับ คือการเจาะเข้าไปในทักษะ หมายถึงว่า ท่านมีทักษะอะไรเก่งด้านไหนยังไงนะครับนำทักษะตัวนั้นเนี่ยมาทำเป็นตัวรูปแบบของ digital information ขึ้นมานะครับ และทักษะตัวนั้นนะครับจำเป็นต้อง มีผลลัพธ์ที่ผู้คนนะครับ ต้องการที่จะมีทักษะตัวนั้นในยุคนี้ด้วยโอเคนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูนะครับตัวอย่างนะ ทักษะต่างๆนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ของ Skillshare นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นไอเดียให้ท่านเข้าไปดูว่าเป็นแนวทางยังไงในการที่จะสร้างตัว Digital Product ขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น Midjourney AI ติวตรงนี้นะ Tutorial นะครับว่าทำยังไงนะครับ และ มีวิธีการศึกษา วิธีการฝึกนะครับในการทำตัว AI ของ Midjourney ยังไงบ้าง ยกตัวอย่างนะครับ นี่ก็คือทักษะที่ผู้คนต้องการนะครับ ในยุค AI และ AI แน่นอนครับ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยต้องการจะเรียนรู้มากเลย มันตัวนี้ทำงานยังไง แล้วตัวนี้มันใช้วิธีการยังไงนะครับ นั่นก็คือสามารถที่จะสร้างเป็น Digital Product ขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ คราวนี้ให้ท่านเจาะไปที่ niche ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Health นะครับ เทคโนโลยี Wealth Relationship Online Marketing Travel ยังมีอีกเยอะนะครับที่มีศักยภาพสูงนะครับโค้ชคัดตัวที่ มีศักยภาพในการที่เข้าไปทำเงินนะครับ เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านเจาะไปเลยใน niche พวกนี้นะครับ แล้วก็สร้างตัวดิจิตอลของ Product ของท่านขึ้นมานะครับ เช่นการแนะนำการใช้งานของ AI อย่างเงี้ยครับ ทุกคนต้องการที่จะรู้ตอนนี้ว่า AI มันออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ AI พวกนี้จะไปช่วยลดต้นทุนยังไง ให้บริษัทต่างๆ ให้ตัวของผู้คนที่จะใช้งานนะครับทำงาน ทำยังไงให้ลดต้นทุนลงนะครับ ซึ่งแน่นอน cost ตอนนี้เนี่ยต้นทุนนะครับ มีผลกับการแข่งขันสูงมากนะครับหากเขาประยุกต์ AI ได้นะครับ ตอบสนองความต้องการนะครับของผู้คนได้เร็วมากยิ่งขึ้น นั่นก็หมายความว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็ตัว ad ตัวโลโก้อะไรพวกนี้นะครับ ก็หลายๆบริษัทนะครับ ก็นำไปใช้งานนะครับ มีวิธีการใช้ยังไงแนะนำการใช้งานพวกนี้นะครับ แล้วก็นำทางมาสู่ digital product ของท่านนะครับ แล้วนำ digital product ตัวนั้นนะครับ เมื่อท่านฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำไปขายใน Gumroad บางคนอาจจะว่าโอ้ นี่มันภาษาอังกฤษทั้งนั้นโค้ชจริง ๆ แล้วนะครับ เราสามารถให้ AI สร้างเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมา เป็นคอร์สภาษาอังกฤษขึ้นมา ได้ไม่ยากแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่จำเป็นต้องติดยึดเป็นภาษาไทยอย่างเดียวแล้วนะครับ และก็มีตัวอย่าง ในตัวข้อมูล คอร์สต่างๆ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ท่านก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้งานนะครับ ให้ ขายตัว Product นั้นๆนะครับ ในแนวทางวิธีการคอนเซปต์นะครับทักษะของท่านเนี่ย แล้วก็นำเข้าสู่Gumroad ได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ท่านต้องมีองค์ประกอบนะครับ ในการที่จะดึง traffic เข้ามา ผู้คนที่จะเข้ามานะครับ ในการที่จะไปซื้อสินค้า product ต่างๆนะครับ แน่นอนมันต้องมี traffic ที่ดึงเข้ามา มาจากไหนล่ะ คนรู้ได้ยังไงนะครับ YouTube เป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ที่สามารถยืนหยัดได้ยาวนะครับ เป็น long term นะครับและกระบวนการในการที่เชื่อมต่อ Product สินค้าต่างๆนะครับทำได้ดีมากๆผ่านตัวระบบของ YouTube เพราะผู้คนยัง Search เข้าไปนะครับซึ่งเป็น Search Engine อันดับต้นๆของโลกนะครับผ่านตัวระบบวิดีโอนะครับ ท่านสามารถที่จะทำได้ เริ่มต้นนะครับโดยใช้ตัว Google Slide นะครับนำ Google Slide มาแล้วก็ใช้การ Record Screen โดยใช้ OBS นะครับโปรแกรม OBS Studio นะครับ โดยใช้ตัวระบบ Task นะครับที่โค้ชกำลังฝึกอยู่ตอนนี้นะครับให้หลายๆคนได้นำไปประยุกต์ใช้ สร้างเป็นตัวระบบคอนเทนต์ขึ้นมานะครับใน niche ที่ท่านเจาะเข้าไปนะครับซึ่งมันจะง่ายมากในการที่จะหา niche นะครับแล้วก็ generate วิดีโอขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็สร้างสคริปต์แล้วก็สร้างตัวระบบวิดีโอขึ้นมารวมทั้งการ optimize ให้วิดีโอตรงนั้นติดขึ้นอันดับ rank ของ YouTube นะครับได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับพวกนี้ก็จะดึง traffic เข้ามานะครับ พอดึง traffic เข้ามาใน niche ต่างๆนะครับที่ท่านเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น Health Technology Wealth Relationship Online Marketing หรือ Travel นะครับ มันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วในการที่จะทำให้ตัว traffic นะครับวิ่งเข้าสู่ระบบ ของ Product สินค้า ดิจิตอลของท่าน เห็นนะครับหรือท่านสร้างเป็นวิดีโอขึ้นมาแล้วนะครับท่านซอยวิดีโอย่อยนะครับโดยใช้โปรแกรมOutput Script นะครับตัวนี้ก็จะซอยย่อยนะครับแล้วท่านก็นำไปโพสต์ใน TikTok หรือ YouTube Short อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะดึง traffic วิ่งเข้ามา ผ่านตัวลิงก์ใน TikTok หรือใน YouTube Short นะครับวิ่งเข้าสู่ตัว Product Digital ของท่านได้อีกนะครับนี่คือกระบวนการในการที่เพิ่ม traffic มากยิ่งขึ้นให้คนวิ่งเข้ามาในหลายเส้นทางมากยิ่งขึ้นนะครับและอีกเส้นทางหนึ่งที่ทำให้เกิดรายได้ขึ้นก็คือว่าท่านสามารถที่จะ generate ad นะครับ revenue รายได้ของ การโฆษณาผ่าน YouTube เนี่ยนะครับเข้ามาได้อีกนะครับแน่นอน เงินที่กองอยู่นะครับค่าโฆษณาต่างๆมันอยู่ที่ YouTube นะครับเยอะมากนะครับบริษัทใหญ่ๆบริษัทต่างๆนี่เขาต้องการที่จะเปิดตัวตัวเองเขาต้องการโฆษณาสินค้าต่างๆนะครับพวกนั้นนะครับหากช่องของท่านเนี่ย มี traffic เข้ามาเยอะนะครับผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับท่านก็สามารถที่ unlock เม็ดเงินพวกนั้นนะครับออกมาได้โอเคนะครับและนี่ก็คืออีกเส้นทางหนึ่งในการที่จะสร้างเป็นตัวรายได้วิ่งเข้าจาก YouTube นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับส่วนที่3ตรงนี้สำคัญมากเลยหากท่านนะครับต้องการที่จะ growth นะครับ ต่อเนื่องเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับเข้าไปที่ตัว global product แล้วก็จับมือเป็นพันธมิตรเป็น partner กับเขานะครับไม่จำเป็นต้องในไทยแล้วนะครับท่านออกไป ระดับโลกนะครับ เข้าไปยกตัวอย่างเช่น ClickBank นะครับ Digistore 24 Amazon Associate JVZoo พวกนี้นะครับเข้าไป register สมัครเป็น partner กับเขานะครับ หลังจากนั้นนะครับ Product ต่างๆที่อยู่ในแพลตฟอร์มพวกนี้นะครับจะอยู่มีอยู่มากมาย ท่านก็ไป register แต่ละ Product ที่ท่านสนใจนะครับใน niche ต่างๆนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ได้ affiliate link ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่นที่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัวช่อง YouTube วิดีโอนั้นๆของท่านได้โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการ System ตัวนี้นะครับ หากท่านวางระบบได้ครับ ได้อย่าง เข้าใจนะครับมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลให้ท่านมีรายได้นะครับ วิ่งเข้ามาแบบ passive นะครับเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่มีระบบ task ควบคุมศูนย์กลาง ตรงจุดที่สร้าง ทั้งตัววิดีโอไอเดียนะครับว่าไอเดียจะทำคอนเทนต์ยังไง พวกนี้นะครับ AI จะเข้าไปประมวลผลในระบบ Database ของ ระบบอินเทอร์เน็ตให้นะครับ ว่าตรงไหนจะแม่นยำควรทำอย่างนี้นะครับ แล้วเขียนสคริปต์ออกมา แล้วก็กระบวนการในการสร้างวิดีโอออกมาตามมานะครับ แล้วก็ optimize ตัววิดีโอนั้นแท็กชื่ออะไร title อะไร description ยังไง เพื่อที่จะทำให้ ranking ของวิดีโอนะครับ เคลื่อนตัวไปอย่างต่อเนื่อง พวกนี้เป็นศาสตร์วิชาทั้งนั้นนะครับ ในการที่จะสร้างระบบ System ขึ้นมา เพราะฉะนั้น YouTube จะเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ Partner นะครับ ที่เป็น Product Partner ที่ท่าน agree เป็นพันธมิตรกับเขานะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ เข้าสู่ระบบวิดีโอตรงนั้นเนี่ย มันก็สามารถเชื่อมต่อเข้าสู่ Digital Product ของท่านได้ด้วยนะครับ และนี่คือกระบวนการในการที่จะไหลวนนะครับ เป็นตัว flow ที่สร้างเม็ดเงินให้ท่านได้นะครับ ในอนาคตแบบต่อเนื่องหากท่านไปท่องเที่ยวหากท่านหลับหากท่านพักผ่อนนะครับ ต่างประเทศเขาก็ยังทำงานเรากลางคืนนะครับต่างประเทศกลางวันนะครับเขาก็เข้ามาดูรายละเอียดของวิดีโอของท่านนะครับ โดยขณะที่เขาคลิกลิงก์ด้านล่างก็เชื่อมต่อไปยัง Product ได้เช่นกัน เห็นไหมครับ มันทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ กระบวนการอย่างนี้นะครับ โค้ชกำลัง ฝึกนะครับ ให้สร้างตัวระบบ System อย่างนี้ขึ้นมานะครับ มันจะช่วยท่านได้เยอะนะครับ ท่านเพียงคนเดียวกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งในการที่จะสร้างระบบตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วสร้างตัวระบบ partner กับ global นะครับProduct ต่างๆ เจาะเข้าไปใน niche นั้นๆที่ท่านเลือกนะครับ สร้างตัวระบบ System ของ Task ขึ้นมานะครับ หรือสร้างตัวระบบ Digital Product นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ กระบวนการอย่างนี้นะครับ จะทำให้เกิดการลำเลียงแบบต่อเนื่องเข้ามาผ่านตัวระบบ System ที่เราวางไว้นะครับ ในส่วนของ YouTube ไม่จำเป็นต้องเป็นช่องเดียวนะครับ ท่านเปิดช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ช่องที่ 4 นะครับ ได้ไม่ว่าจะเป็น niche ของเรื่องhealth นะครับ เรื่องเทคโนโลยี เรื่อง travel นะครับ แล้วก็เรื่องสุขภาพต่างๆนะครับ พวกนี้เนี่ยครับ จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสนะครับ ในการที่จะ ดึง traffic นะครับวิ่งเข้ามาจากหลายเส้นทางมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งหากเรารู้เข้าใจ AI ไม่กี่ตัวนะครับที่จะทำให้เกิดเม็ดเงินขึ้นมานะครับจะทำให้เกิดผลลัพธ์ สูงมากในระยะยาวนะครับและนี่คือกระบวนการนะครับที่โค้ชอยากจะให้เรานะฝึกทำความเข้าใจนะครับในการสร้างระบบนะครับด่วนนะครับเพราะตอนนี้นะครับระบบเศรษฐกิจนะครับของโลกนะผันผวนไปเยอะมากนะครับท่านต้องมี skill set ใหม่ๆนะครับท่านต้องปรับตัวจาก ธุรกิจแบบเก่านะครับมันยืนอยู่ไม่ได้ใน โลกยุคใหม่นี้นะครับหากเป็นธุรกิจรุ่นเก่าๆนะครับซึ่งมันต้องใช้หน้าร้านมันต้องใช้ การลงทุน invest ที่เยอะมากนะครับในขณะที่ท่านใช้ตัวระบบดิจิตอลเนี่ย ท่านจะลงทุนได้น้อยกว่าสิ่งที่ท่านต้องเติมเต็มเข้าไปคือความรู้ ตรงนี้สำคัญมากนะครับหากท่านไหนนะครับต้องการที่จะ implement ระบบแล้วก็ขับเคลื่อนตัวเองยกระดับในการที่จะทำรายได้เป็น US ดอลลาร์ไปอีกระดับหนึ่งนะครับเข้ามาที่ Line @pitakai พิมพ์คำว่า Quantum นะครับเขาจะเริ่มปูพื้นฐานนะครับให้ท่านตั้งแต่ การล็อกเป้าแล้วก็ mindset การลงระบบการ optimize ระบบต่างๆเพื่อทำให้เกิดผลลัพธ์เม็ดเงินนะครับแต่ท่านต้อง มุ่งมั่นนะครับและลงมือทำจริงๆนะครับเข้ามาที่ Line @pitakai พิมพ์คำว่า Quantum ครับวันนี้นะครับโค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัติต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับขอทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็มีเม็ดเงินนะครับไหลเข้ามาจากหลายช่องทางนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ